สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านเลย วันนี้มาพบกับผมหมู่เอ๋พาเที่ยวอีกครับ เก็บอยู่ หาอยู่หากินอีกครับพี่น้อง เก็บเห็ดครับ นี่พ่อเฒ่าผมกำลังแคะอยู่ เห็ดบ่ออก เห็ดออกก็เพราะ
ออก ออก
บ่ออกแม่
บ่ออก บ่ออก พี่ เห็ดบ่ออก
โอ้ บ่แม่นไข่ห่านพี่น้อง เดี๋ยวพาเก็บกระดองนี่นะ เบิ่ง โอ้ พี่น้อง ดอกใหญ่ๆ
ดอกใหญ่
ดอกใหญ่กระโพดพี่น้อง เบิ่งหน้าผม เออ พี่น้อง มันนี่เต็มเลยนะครับ บ่ทันได้เก็บนะ มันนี่เต็มเลยพี่น้อง ไป ตามไปต่อ แคะขี้ดินออกครับ หน่วยคือใหญ่เด้อพ่อ
หน่วยใหญ่
เออ
โอ้ เห็ดบ่ออกเนาะ
เห็ดบ่ออกครับพี่น้อง บ่ต้องมาเด้อพี่น้องนะ
พี่ เห็ดบ่ออก
โอ้ย ปวดหัวเลยเห็ด ไป ไปต่อพี่น้อง พ่อเฒ่ากำลังขิมอยู่พี่น้อง โอ้ เต็มกระตาแล้วพ่อ พ่อพุ่น พุ่น กำลังเป็นไข่เลยพ่อ
เออ
โอ้ หมู่เอ๋บ่ได้เก็บดอกมื้อนี้ ถ่ายแต่คลิปมื้อนี้ โอ้ ไข่ใหญ่แต่พ่อ ว่าเป็นไข่ห่านสิเบิ่ง
ไข่ห่านสินะ
เบิ่งพี่น้อง เป็นไข่นะครับ กำลังเป็นไข่เลย ไข่มันตัวนี้พ่อ
เออ ไข่
กำลังเป็นไข่เลยตัวนี้ นี่ โอเคปะ โอ้ มื้ออื่นก็เก็บได้เนาะ
โอ้ มันเป็นไข่อยู่
นี่พี่น้อง กำลังเป็นไข่ครับ มื้ออื่นก็เก็บได้อีกครับผม
พุ่นเด้ ทะลุอยู่พุ่น
เออ พุ่นน่ะ เอ้ย ไปต่อพี่น้อง ไปต่อ พี่ นี่ นี่ อุ้ย สองไข่พ่อ สองไข่ สองไข่ สองไข่ครับผม โอ้
โอ้ โอ้ สี่หัว
มันเกิดในก้อนหินเลยเนาะ เบิ่งจิเลย เกิดในก้อนหินเลย
เดี๋ยว
ไปก่อน ต้องเอาขี้ดินออก บ่ซั้นปนกันเนาะ
เออ
มื้อนี้หมู่เอ๋บ่ค่อยได้เก็บเลยครับมื้อนี้ มาถ่ายคลิปล้วนๆ เดี๋ยวมีคนถือกล้องให้เด้อพี่น้อง งามๆครับ โอ้ งามๆครับผม ไปกันต่อครับผม แถวนี้อาจสิเกิดหลายพี่น้อง ต้องแนมดีๆ มันกำลังเป็นไข่อยู่ บรรยากาศ ไปทางไหนพ่อ ไปฝุ่นปะ บรรยากาศตอนเช้าๆเด้อพี่น้อง ฝนก็สิตก เมื่อคืนฝนตกแฮงเด้อพี่น้อง เมื่อคืนฝนตกแฮงๆ ย่างหา เป็นป่านะครับ โอเคครับผม ไปกันต่อครับผม เต็มเลย เต็มอันเนี้ย เต็มอันเนี้ยครับผม
โอ้ โอ้ นะ เอา
ดอกใหญ่ แกงอิ่มแล้วมื้อนี้พี่น้อง เออ สุดยอดครับผม บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ 6 โมงกำลัง 7 โมงเนาะ บ่มีคนมาแย่งเด้อพี่น้อง จะเสียงดัง เดี๋ยวพวกสิมาแย่ง เดี๋ยวมันสิมาส่อง มื้อนี้หมู่เอ๋ให้พ่อเฒ่าแคะนะครับมื้อนี้ นี่ตามมาเบิ่งพี่น้อง โอ้ เออ ดอกงามๆ นั่นดอกใหญ่ปะ ดอกใหญ่ๆ ดอกใหญ่ๆ โอ้ แคะงามๆ แคะดิน ดอกใหญ่ๆ งามๆ ครับ นี่ดอกงามๆ ครับผม เก็บม่วนอีหลีเด้อพี่น้อง คันมันพ้อ มันได้พอได้จำบ่ได้แล้วเด้อบัดนี้
เออ
มันหลายหม่อง ไปเห็ดระโงก โอ้ ดอกงามๆ พี่น้อง เห็ดระโงก เห็ดระโงกเหลืองเนาะ
เออ เห็ดระโงกขาวนี่
นะ เอาจับมาเลย เห็ดออกแล้วพี่น้อง เบิ่งน้อง เห็ด โอ้ ดอกงามๆ พี่น้อง ละโงกเหลือง โอ้ สุดยอดครับผม เบิ่งดอกงามๆ เออ สุดยอดครับ หมู่เอ๋พาเที่ยวครับ พาตามไปต่อพี่น้อง ดอกงามๆ ดอกกำลังงามๆ ดอกกำลังงามๆ ครับผม บรรยากาศนะครับ บรรยากาศตอนเช้าๆ เก็บเห็ดระโงก แถวนี้เห็นบ่พอมันกำลังออก
เออ
ไปต่อพี่น้อง หาอยู่หากินอีกคือเก่า มื้อนี้มานำพ่อเฒ่าเด้อครับ มื้อนี้หาเห็ด เขาว่าเห็ดมันออก ถ้ามันเกิด มันเกิดเรียงกันเด้เนาะ เห็ดมื้อนี้เนาะ เห็ดขม กินมันขมแฮงบ่
บ่ขมแฮงปานใดดอก มันก็แซ่บอยู่เด้ล่ะ
แซ่บ เอาไว้ไปแกงใส่อัน หาที่มันได้หลาย เอาไปแกงใส่ตะมันไหม เอาไปกินกับตำบักหุ่งไหม เนี่ยเห็ดมัน เห็ดขมเด้อพี่น้อง กินกับตำบักหุ่งแซ่บๆ แถวบ้าน ไปกันต่อครับผม น้อง เห็ดระโงก เห็ดระโงก พ่อลองมาก่อน เฮ้ย พ่อ เต็ม เต็ม เต็มพี่น้อง นี่มันนี่ก็มี เฮ้ย พี่น้อง เจอแล้ว เออ นี่ นี่ก็แม่น พู้นก็แม่น เดี๋ยวเก็บนี่ก่อนพ่อ มาเก็บนะ โอ้ย มื้อนี้บ่ต้องเฮ็ดหยังเด้อพี่น้อง เก็บเห็ดเบิดมื้อเด้อครับมื้อนี้ กับพ่อเฒ่าสองคน มื้ออื่นก็ยังเฮ็ดงานเอา นี่ นี่ คันไข่จังซี่อ่ะ มื้ออื่นยังมีอีกอยู่เด้อพี่น้องเนี่ย มื้ออื่นเรามาเจอกันใหม่ นี่ ดอกงามๆ ครับผม เอ้ย โอ้ย ผมลืมตัดอันนี้มัน ตัดขี้ดินมัน โอ้ยครับ
นี่ไข่
ฮะ ใส่ครับ
นี่ไข่ พูด พูดเด้ พูด
โอ้ เต็มเลยพี่น้อง โอ้ มันนี่เต็มเลยพ่อ อันนี้ไข่มันเนาะ
อันนี้เห็ดอันนั้นละมั้ง
ฮะ
มันไข่ เออ ไข่มัน
ไข่ ที่เดียวแม่นบ่ ฮอยคนเอาแล้วบ่นี่ นี่แม่น ฮอยคนมาเอา พู้นน่ะเต็มเลยพ่อ ไข่
ฮอยคนเอา
ฮอยคนมาเนาะ โอ้ มันกำลังเกิดพี่น้อง
ดอกใหญ่
กำลังเกิด นี่ให้พ่อเฒ่าเก็บเด้อพี่น้อง โอ้ ดอกงาม ดอกงามครับ ดอกงามแฮง อุ้ย มา
โอ้
ขาด เข้ามา ขาด เดี๋ยวบ่มีคนถ่ายคลิปพี่น้อง เห็ดเกิด พุ้น ทางพุ้นบ่ทันเข้าไป หลาย งามๆ พี่น้อง อ้าย หวานเจี๊ยบ อู้ย ดอกบาน บานแฮง
บานมาใส่นี่ก็ได้ ใส่แนบขึ้นทั้งเทิง
นี่เนาะ สองตาพี่น้อง ไป ไปต่อ พุ้นน่ะข้างล่าง อุ้ย บานเต็มเลยพ่อ บานเต็มเลยพี่น้อง นี่ นี่ นี่
ไข่มัน
งัดขึ้นมา เบิ่งฮอย นี่ฮอยเขาเอา แสดงว่าพวกฮู้ว่ามันนี่
เมื่อวานนี่ละมั้ง
เฮ็ดออก
บ่ได้ไต่ดอกเนาะ
แม่น
ฝนมันตกเมื่อคืน
มันฝนมันตกมันบานเร็วตัว คันฝนตกเนี่ยบานเร็วเด้อพี่น้อง พวกเห็ดปวกเห็ดหยังเนี่ย ถ้าฝนตกเนี่ย ถึงมันเป็นไข่อะ มันก็สิบานคือเก่า เอาบานจะเพิ่งก็ได้ปะ
มันใส่นี่
เบิ่งฮอย เบิ่งฮอยเขาเอา อู้ แสดงว่าหมู่บ้านออกหลายนะพี่น้อง
บ่ได้มา
เออ
นี่ไข่มัน
ใส่ไข่เพาะ โอ้ หลายแท้
โอ้ หิน
เห็นบ่ พอมาทางพี่วะ ลงมาทางพี่
ขาวขี้แกง
ลงมาทางพี่ โอ้ เขาเด็ดเอาต้นนั่นเลยบ่พ่อ เบิ่งฮอยมันเด็ดเอาแตะขาแหม เนี่ยดอกบานแหม โอ้ เสียดาย เบิ่งมันเด็ดเอาแตะขาแหม
โอ้
เขาบ่เอาเลยดอกบาน
หลายว่าหม่องนี้เนาะ มันเอาไปหมด
ดอกบานเขาบ่เอาเลย คือเห็ดมันหลายแฮงเด้อพี่น้อง เขาบ่เอาดอกบานนะครับ <laughs> ดอกบานเขาบ่เอาเลย บ่สนใจเลย เนี่ย ส่ำกลางฮ่มเลย พุ่นอีกดอกหนึ่งบานแฮง คันบานแฮงก็บ่เอานะพ่อเนาะ เอายางเอานี่บ่ มันสิเละ เห็ดแบบหลายนะพี่น้อง ไปทางพุ่นมั้ง ขึ้นไปพุ่นละ ต้องขึ้นไปพุ่นละ ฝั่งพุ่นก็เป็นตาออกเลยเนาะ
ไหน
ฝั่งพุ่น นี่ ฝั่งพุ่นแม่นเนาะ
เออ ออก
พุ่นก็ออก
เขาเอาไปหลายเติบเนาะ
เนาะ มันนี่เขาเอาไปหลายนะพี่น้อง พอได้พอขึ้นเทิงเราก็ได้ ตามไปต่อพี่น้องครับผม นี่พี่น้อง เห็ด เบิ่งติล่ะ นี่ นี่บ่ได้ไปไสดอกพี่น้องมื้อนี้ <laughs> เอาวะ หมดมื้อแล้วครับมื้อนี้ มันออกแถวนี้ เฮาบ่ทันได้ย่างหมดนะ มันออกแถวนี้ล่ะ
ดอกงามๆ เลย
แม่น ถ้าเฮาย่างไวก็มันสิเลยเนาะ ย่างเร็วก็บ่ได้เด้อ เลยเสียของเลยเด้อพี่น้อง มามื้ออื่นนี่บานถิ่มซื่อๆ นะ ดอกงามๆ เราสิเอามอไซค์แล้วก็ขึ้นไปพุ่นต่อพี่น้อง
ติดตั้งวันนี้สิย่างหาไปนี่
ครับ ครับ เออ พอหาแถวนี้ก็ได้ เพราะว่ามันยังออกตรงนี้อยู่ ไป ตามไปต่อพี่น้อง โอ้ นึกว่าใคร คนบ้านเดียวกันตัวนี้ ก็ได้เห็ด พี่น้อง คนบ้านเดียวกัน เพิ่นมาเก็บเห็ดคือกันครับ หาเก็บเห็ด คนเริ่มมาแล้วพี่น้อง คนเริ่มมาแล้ว ฮะ พ่อใหญ่น่ะนะ ที่เฮาพ้อว่างๆ แหม อยู่หน้าบ้านเฮาแหม ฮะ เออ ผู้ใดย่างไปเหรอ ฮะ เอาอยู่บ่
ว่าสิมาเอาจุดนี่ละ มาบ่ทัน มัน
พ่อใหญ่
มันขึ้นมาทางนี้
เออ พ่อใหญ่นั่น
มันได้หลายบ่
ได้น้อยกว่าเฮาอยู่ เดี๋ยวเฮา
มันกำลังมาได้นี่ละ
ขึ้นไปนี่นะ ไปทางไหนต่อ ขึ้นไปหามอไซค์ขึ้นไปพุ่นบ่
เดี๋ยว
ไป ฮะ เอา เฮาบ่ทันได้หาแม่นบ่
บ่
ลงไปทางพี้บ่
ไม่มีแล้วยัง นี่ได้รถ
เออ เอ้ย งาม งามๆ พี่น้อง
มันค่อยมี
สามดอก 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 ยังเหลืออยู่ ตาบ่ดีอะ เห็ดไผเห็ดมันนะพ่อเนาะ เห็ดไผเห็ดมันพี่น้อง อู้ ดอกงามๆ พี่น้อง
มันเป็นหยังมันจังบีเบ้ามันทิ้ง
เออ เพิ่นคือเบ้าเบ้า เพิ่นจะเอาแต่ไอ้เบ้าตัวใหญ่ๆ ไหมพ่อ ตัวใหญ่ที่ว่าเบ้ามัน สิเอาแต่ขามันนะ ก็เอาเบ้าถิ่มว่ะ อ๋อ พวกนี้เอาไปขายเลยมั้งเนาะ
ไปขาย
พุ่นดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง ดอกงามๆ พี่น้อง สองดอก เปิดเบิ่งนำใบไม้นี่ เห็นบ่ อยู่แถวนี้ละ เพิ่นก็หาบ่ดีกัน เพิ่นก็เห็นแต่หน่วยโพมคือกันน่ะเนาะ เห็นแต่หน่วยโพมคือกัน ตาดีได้ ตาร้ายเสียนะพี่น้อง ผู้ใดตาดีก็เห็นเด้อพี่น้อง ผู้ใดตาดีก็เห็นเด้อครับ มันเสียงโอ้ เห็ดงามๆ โอ้ สองกะต่า ที่เราพี่น้อง สองกะต่าครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อ โอ้ ไข่ใหญ่ขึ้น ว่าเป็นไข่เป็ด ว่าเป็นไข่เป็ดพี่น้อง โอ้ ไข่งามๆ ไข่งามๆ นะ แม่นบ่
แม่น
มื้ออื่นก็ออกเด้นี่ มื้ออื่นก็มาอีกคือเก่าแหละ เก็บใส่ตู้เย็นไว้ไปกินอยู่บ้าน อู้ จังซี่กำลังกรอบๆ เลยพี่น้อง กรุบๆ เลย
เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งเขาบ่
ฮะ อ๋อ เห็ดเผิ้งบ่
เห็ดอิหยัง
เห็ดนกยูงบ่
เห็ดเผิ้งเขา
เห็ดเผิ้งเขากินได้บ่ แม่เราฮู้อยู่มั้ง เป็นไงอัน ผีบ้ามาเอาก่อนพี่น้อง
ข้าจะม่วนอยู่ทางนั้น
ข้าจะม่วนอยู่ทางพุ้น โอ้ย พี่น้องเอ้ย พี่ เพาะไข่มัน เพาะ พี่ ไข่คุณ
เอาก็นึกว่าสวยเหรอวะ
ฮะ
เพราะว่าทีแรกว่าสิขึ้นทางนี้ก็ว่ามาทางนี้จังสิย้อนไปนี่ เพิ่นว่า
เออ เป็นไงผีบ้ามาเอาก่อนครับ เพิ่นก็หากินกันล่ะ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้หลายเด้อว่ะ เพิ่นบ่ได้หลายดอก ใส่ขางมา
สองดอก
เห็นบ่ ใส่ ดอกไข่บ่ ไข่ดอกตูม ใส่
ไหนล่ะ
นี่ดิ
มีดอกหนึ่ง คุณดอกหนึ่ง
อ๋อ คุณดอกหนึ่ง โอ้ โอ้ ผีบ้ากับตาบ่ดีกันแล้ว เพิ่นก็หากินกันเนาะ เพิ่นก็หาอยู่หากิน เพิ่นอีกดอกหนึ่งพี่น้อง โอ้พี่ โอ้ย เหยียบ เหยียบ พี่ พี่ดอกหนึ่ง เอาดอกหนึ่ง ได้เก็บดีดอกหนึ่ง อันนี้เห็ดระโงกเหลืองก่อน นี่ดอกหนึ่งก่อน
น้อยๆ นี่ก็ ไหน
นี่ดิ เกิดลงไปไหลทางเลยบ่ มันเป็นเชื้อเก่าสะลงไปน้ำ บรรยากาศตอนเช้าๆ ไปต่อพี่น้อง เอ้า พุ่น พุ่น โอ้
เห็นบ่
เห็น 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 อ๋อ
สามดอก สองดอก สามดอก
เห็ดเฮาก็เป็นเห็ดเฮาละพี่น้อง ดอกงามๆ เอาดอกนี้กันบ่ แกะให้พี่น้องดูนะ โอ้ ต้มแช่ตู้เย็นไว้กินยามเห็ดบ่ออก บ่ขายดอกนะพ่อเนาะ แช่อัดฟรีซไว้นี่แหล้วเนาะ แจกพี่แจกน้องก็หมดเลยเด้อพี่น้อง เห็ดนี่ บ่ต้องไปขายดอก เฮามันบ่หลายพอสิได้ขายนะครับ แต่ขายมันก็ได้เงินอยู่ แต่ว่ามันบ่ได้กินโดนนะพี่น้อง แช่ตู้เย็นไว้ให้ลูกให้หลานกินไป นี่บ่ ให้เขาเอาเนาะ มันเอาแต่ดอกเห็นพวกนี้เนาะ มันเอาแต่ดอกเห็นเด้อ ไปต่อพี่น้อง กำลังม่วน เห็ดกำลังม่วนๆ ตาบ่ดีก็แนมยากเด้ เห็ดก็ได้ เอา อยู่ไกล เห็ดหยังล่ะพ่อ เห็ดระโงกขาวตัวน่ะ
บ่
เห็ดระโงกขาวพุ่น ไกลๆ เห็ดระโงกขาวพี่น้อง ระโงกขาว ตั้งดีๆ ตะกร้าล่มอีกแล้ว ดอกงามๆ เห็ดหลาย ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าเห็ดเด้อพี่น้อง เห็ดกำลังออก ม่วน เก็บม่วนครับแถวนี้ บรรยากาศแถวบ้านเฮา เป็นป่านะครับ เป็นป่า พ่อใหญ่ก็มีเด้อพี่น้องแถวนี้ อันตรายคือกันครับ ผู้ใดบ่เข้ามาก็ได้ ไปอีกครับผม ไข่มัน ไข่ก็หน่วยงามเถอะ หน่วยกำลังงามๆ ไข่น้อย
ไข่เดียว
ไข่เดียว คันหื้อมันก็พอเห็นอยู่ เฮาจะถาโพอย่างเดียว
มันทนหื้อดิ
แม่น น้องดอกบาน พ้อกันตอนเฒ่า พุ้นก็มี พุ้น พุ้น อันนี้ก็มี มาเก็บตัวนี้พอ พ่อ
ตายจ้า
เจอกันตอนเฒ่าพี่น้องเอ้ย พ่ออีแม่
คนบ่มา
โอ้
บานหมด
เจอกันตอนเฒ่าพี่น้อง เออ ป่ามันใหญ่เนาะ คนย่างบ่ทั่วเนาะ ย่างวนไปวนมา ป่ามันใหญ่เด้อพี่น้อง ย่างบ่ทั่ว ดวงไผดวงมันครับ
อ้าว
เสียง เสียง พี่น้อง เก็บร่วมกัน บอกมาแล้ว
ไข่นอนนี่เนาะ
อยาก
เสียงอีหม่อง
เออ แม่น เสียงเมียมี เสียงเมียเจย
เออ เจอ ไม่ต้องมาหรอก ไม่เจอ
นี่ นี่ ผมเพาะ พี่ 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 พี่
มีห้อยเขาอ่อน
เขาบ่เอาดอกนี่วะ เขาคือบ่เอาวะ มันเฒ่าบ่
เฒ่าก็เอา
เฒ่าก็เอาคือเก่าพี่น้อง
ไผวะ
คนบ้านเฮาล่ะ งามๆ พี่น้อง งามๆ เริ่มสวยแล้วพี่น้อง เริ่มมาแล้วพี่น้อง <laughs> เริ่มปวดหัวแล้ว เริ่มสวยแล้ว
บ่ม่วนแล้วดิ
หาบ่ม่วนแล้วเด้อพี่น้อง
โอ้
ได้บ่ ย่างจนเมื่อยบ่ มันไกล ต้องเอารถมอเตอร์ไซค์เข้ามา ไปกันต่อครับผม มื้ออื่นก็มีเด้เนาะ มื้ออื่นก็ยังเก็บได้อีกอยู่นี่ ยังมีไข่
ได้อยู่
มื้ออื่นก็มาอีกคือเก่าแล้วพี่น้อง ไข่กำลังพอดีคำพี่น้อง โอ้ เห็ดขม
มีไข่เดียว
มีไข่เดียว บ่ทนเคลียร์ดอก พี่เด้อพ่อ พี่เด้อพ่อ พ่อ พี่ พี่
เป็นแมงกิน
แมงกิน ไข่ มันเป็นหยังเนี่ย ไข่น้อยๆ พี่น้อง พี่น้องเริ่มมาแล้ว เริ่มหาบ่ม่วนแล้วพี่น้อง เสียงดังบ่ได้ เสียงดังบ่ได้เด้พี่น้องหลาย อุ้ย หลาย อย่าเสียงดังพี่น้อง อย่าเสียงดัง เต็มเลยพี่น้อง โอ้ งามงาม เราย่างเลยไปแล้ว เราย่างเลยไปแล้ว
อย่ามาเด้อ ขี้อยู่
อย่ามาเด้อพี่น้อง ขี้อยู่ โอ้โห พี่น้อง ป๊าด ไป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  เก็บม่วนแฮงปีนี้ ปีนี้หมู่เอเก็บเห็ดม่วนแฮงเด้อพี่น้อง คุณอีก คุณพ่อเฒ่ากำลังแคะอยู่ คุณ เป็นไข่เลยพี่น้อง โอ้ โอ้ งามงามงาม นี่ นี่ โอ้ พอเอามือแคะออกมันก็บ่มีดินเลยเด้ล่ะ เอามือดอน เอามือแคะออกมาเลย ใส่ละ อยู่ใส่แน่ล่ะ พุ่นน่ะ กำลังงาม มื้ออื่น มื้ออื่นกำลังพอดีเนาะพ่อเนาะ โอ้ พุ่นอีกดอกนึง ใกล้ๆ ทางนี่หน่วยนึง หน่วยหน่อยพ่อ เก็บเห็ด เห็ดกำลังงามพี่น้อง
ดอกนี้บ่ต้องเอาแล้วมั้งเนาะ
แม่นๆ
น้อยแฮงว่ะ
น้อยแฮง บืน กำลังเป็นไข่ พอพุ่นทั้งพุ่น ถึงเทิง ถึงเทิง
ไหนอะ
พุ่นเด้ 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 พุ่นเด้
มาตั้งอยู่นี่หว่า
ตั้ง ตั้ง เสียงดังบ่ได้เด้อพี่น้อง พี่น้องหลาย ไปกันต่อครับผม แถวนี้ เดี๋ยวสิหาเบิ่งดีๆ ก่อน กำลังงาม ฮะ เห็นปะ ไปกันต่อครับผม กำลังม่วน โอเคครับพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็หาเห็ดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่สองกะต่าใหญ่นะครับ สองกะต่าใหญ่เต็ม ดอกงามๆ อยู่ข้างล่างเด้อพี่น้อง ดอกงามๆ อยู่ข้างล่างครับ นี่ ดอกบานๆ เอาไว้ข้างเทิงมันสิบ่เละนะครับ ดอกไข่ดอกหยังก็อยู่ข้างใน ดอกงามๆ ครับผม โอเคครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย